สวัสดีครับผมพี่น้องมาอีกแล้ว คลิปใส่เบ็ดเฮาช่วงนี้กะ หาใส่ตะเบ็ดแล้วครับผม หาเผิ่งหาเมียมน้ำ ต่อจาก คลิปที่แล้วเลยครับใส่ว่าสุดซื้อนี่แหละ แถวๆนี้แหละ วันนี้มาใส่ตัว เบ็ดสามสิบกว่าหลังครับผม บ่ใส่หลายดอก เขาทาอยู่เด้ ถือปลาดุกตัวงามอยู่ สองตัวกับคุ้มครับผม มันตัวงามปลา เสียบไม่ค่อยอยู่ เป็น เป็นทรงเสียบ ลมๆครับ เขาเจ้าสูบน้ำออก ขี้เดียนประมาณยี่สิบตัวครับกลมา นับเบิ่ง ถ้าต้องใส่แบบประหยัดจังหน่อย มันแห้งมาเป็น สองอาทิตย์หรอ มันก็เลย กลบ่ได้ครับ เสียเวลากลขี้เดียนอยู่บักโดนเนี่ยพี่น้อง หายาก บ่คือช่วงว่าหัน ช่วงหันกลละบาทละสี่ละหา เดี๋ยวนี้ สองสามเทียก็ได้ตัวหนึ่ง เมื่อยครับผม เมื่อยหาขี้เดียน ใส่บะยาวดอกใส่สั้นๆครับผม เพราะว่ายามคืนนี่ใส่เปลี่ยนทุกหลังครับ เสียบเงี้ยทุกหลังเลยยามคืน ช่วงนี้ปลาน้อย อันนั้นแล้ว พวกปลาเข็งหน่อย ตัวใหญ่แล้ว เอาคือสั้นแถวเนาะแถวนี้ พูดนะปลาบอนดีดีครับผม ไปพี่น้องขอใส่ก่อน เฝ้าใส่ครับห้วน ไป ตรงไปนี่แหละครับ ถ่ายครับ โอ้ ยางยากบักยางคักพี่น้องครับ ยางยากเลยล่ะ มื่อนี้ ทั้งได้ลงน้ำ หาเงี้ยตัวขาดขาดใส่กัน ได้ลงน้ำครับผม ช่วงหนึ่ง ปลากระบอนดีอยู่ ปลากับเป็นตะเถือกอยู่ มันบ่อนดีไหมครับ โอ้ย เนี่ย คบกันหลายหลาย เมื่อย เป็นทรง ปลาบ่อนดีดี ใส่มานี่บ่อนน้ำ ข้างห้วยนี่ ไปครับพี่น้อง มื้อแลงเจอกัน อากาศยังไงมาห่อนคักแท้ ฝนตกอยู่ทางอื่นหมด ช่วงนี้บ่ตกเลย บ้านผม สองอาทิตย์เหรอ ฝนบ่ตก ไปครับเจอกัน ทุ่มกลัวๆพุ่นนะโอ้ปลาอหย่างพวกนี้บอล บอนคักบอนแน่ เบิ่งเหมือนแรงมันสิกินบ่ สวัสดีครับผมพี่น้อง <coughs> ทุ่มกลัวๆครับผม ได้เวลา ยามเบ็ดเท่าแล้ว มาตะเวนครับผมวันนี้ อุ้ย เหงื่อหมด ปลาหน่อยเล่น เหยื่อหมดแล้วครับ เฉียบเงี้ยผู้หลัง ช่วงนี้ โอ้ย ยางยากคือยังนี่เด้พี่น้อง เดี๋ยวถ้าถือผมสิถ่ายให้เบิ่งครับ ขอเสียบเงี้ยก่อน แล้วพี่น้อง ดิ้นอยู่พุ่นครับ ยางแห้ง บ่รู้ปลาหยังครับผม อู้ยฝัน ปลาดุกแท้แบบนี้ พุ่นนะพุ่นนะคันเบ็ดนะ พุ่นนะ อุ้ยปลาเข็ง ปลาเข็งครับผม คือดิ้นแห้งแต่ นี่ครับ ว่านปลาดุก กินบักย่างแห้ง เอา ย่างหน่อยๆก็ได้ ปลาเข็งไปป่นเลยล่ะครับ ตัวหนึ่ง เบ็ดเหลียวบ่หลาย เมื่อย ยางยาก เสียบเงี้ยทุลังเลยครับ บ่มีหลังว่าบ่หมด ไป นี่แหละครับผลงานเขา ปลาเข็งตัวหนึ่ง บ่คือปานใดครับพี่น้อง ยามรอบแรก จังไดกะ ถ้ารุ่นมื้ออื่นเช้ามั้งครับ มืด ฟ้าเหลี่ยม ฝนตกทางไหนบ่นี่ เอ้าเป็นฝนตกอยู่พี่น้อง มื้อนี้มันฮ้อนคักไหม ไป มื้อเช้าครับผมเจอกัน พามากู้ครับ ซ้ำมาเสียบเงี้ยไว้แล้วครับ เสียบเงี้ยไว้ทะลุนมืออื่น โอ้คือคือเลยครับอีจูไหม
นะ ยังยังอันหนึ่งหมดทันเลย
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
เออตัวใหญ่เติมอยู่
อันเดียวเนี่ยเขาอ่ะ
บ่อันสายมันเข้าทีละอัน
โอ้ตัวงามครับปื๊ด
มันตัวใหญ่ดีอยู่มือนี้
อะไรงามครับ
อยู่นี่ได้ตัวหนึ่งเนี่ยยังอันหนึ่งหมดทันเลยก็ลงไปเบิ่ง
อ๋อไปเลยนะครับไง มัน
ได้มาแต่พูนสามตัว
มัน มันหมานครับ ของผมโอ้ยบอกคือเลย
วัดเขาหมดแล้วสิ
เหมือนแล้วครับบ้านมันละ
โอ้อันนี้คือบ้านหมดแล้ว
นี่นะก็อยู่นี่แหละนี่
เออ
เลยนี่น้าพระอาจารย์ไปนี่
นั่นละ อันอยู่ทงมันไปเฮ็ดบ่ได้เลยน้ำ
โอ้
เพียงหุเข้าหุ่น
ทางพยากันน้ำหลายครับ
เออฝากพยักไปพุ่น
ครับ
นั่นละ ฝากคันเฮ็ดบ่ได้ปล่อยมันเต็มเลยแล้วปีนี้
เออ
แต่เบิ่งก่อนน่ะกล้าคือมีอยู่พี่สิว่านกล้า
ไปไปดำเอาสิครับ
ฮะ
ไปดำเอาสิ
เออนั่นแล้ว
โอ้ยอีจู่เป็นจะซื้อมาใส่อยู่ตัวนี้ไหมอีจู่ไหม เงี้ยขี่เดียนดิครับเงี้ย
นี่คือกี่เดือน
อืม
ใช้น้ำสะน้ำยางนะอันน้ำบกจากไหหน้าแล้วนะ
ครับ
มันอยู่แต่ไหสะมันก็เขาแน่อยู่มันพอได้กิน
ครับผม กู้เบ็ดก่อนครับบ้าน โอ้ยเมื่อคืนบ่ได้ เข็งหน่อยตัวเดียว รุ่นน้ำเศร้าครับผม ชุบ คือบ่เนาะ เดี๋ยวไปหาใส่เบ็ดโฟมนะครับ มิดซีรี ไป ถือเรือไทยมึงครับผม ย้อนครับมึงห้อยถือจนหลุดครับผม มึง สายเปื่อยหมดโอ้ยเสียดายครับ ปลาดุกครับลักษณะนี้ โอ้ มันสายไหมแบ่ง เปื่อยหมด พันกันหมด โอ้เสียดาย นะกบ คือบ่เนาะบาดนี่ หลุดเหรอ เดี๋ยวไปกับมิตรซีรี บ่ทันเห็นถืออยู่พี่น้อง ย่านฟ้าวอยู่เด้อครับมื้อนี้ บ่แม่นใกล้ๆเด้อครับเดินทางมาใส่ มันก็แพงๆอยู่ บ่ได้จักตัวนี่ก็ ใส่ยางคักละ อยากถือกเด้อพี่น้อง เลี้ยงอยากถือกอยากถือกคักอยู่เด้ <laughs> มันบ่ถือก จักสิเฮ็ดจั่งใดครับผม เดี๋ยวสี่ห้าหลัง เอ้ย ใส่ก็ใส่ยาก บ่ถือกอีกนี่โอ้เมื่อยซะเด้ หลังสุดท้ายบ่ถืออีหลีครับ บ่ได้จักโตแล้วยามมื้อเช้า เมื่อคืนก็ได้ปลาเข็งตัวเดียว ขออภัยพี่น้องหลายๆโอ้ยกบ เอาเป็นว่า มาเบิ่งบรรยากาศกันแล้วกันพี่น้อง บรรยากาศการใส่เบ็ด โอ้ยลงมาหันบันได ปลาไหลสามตัว ใส่อีจุ เป็นตาถือคักอยู่เลย หางบ่มีปลา ปลาบ่กินเบ็ดครับ จังไดได้พี่น้องครับ <coughs> มือบ่หมาน มือบ่หมานก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ตัวเดียวต้องมาคืนนี่ เออ สิหาเอาเบ็ดโฟมไปใส่ปลาไหลดอก เอาเหยื่อหมู จีเดียนก็ไม่เป็นหาง่ายๆเลยครับ ขุดบักย่างยาก มาใส่เราบ่ถืออีกนี่โอ้หมดกำลังใจเลย บ่มันเลยพี่น้อง ย่างบักยากเด้อครับนี่ ธรรมดาล่ะครับว่าท่านได้ถึงหนา หนาไส้อิหลี หนาไส้เบ็ดอิหลีกับเขาเขียวๆน้ำหลายๆเต็มทง ช่วงนั้นมันครับ ปีนี้ปลาสิตัวใหญ่อยู่ดอกเพราะว่า เดี๋ยวนี้ปลาเข็งตัวซ้ำ นิ้วโป้เหรอ ปลาเข็งหน่อย อีกจักเดือนสองเดือนนี่ก็ คิดว่าน่าสิตัวใหญ่สองสามนิ้ว ปีนี้สิใส่เบ็ดมวนอยู่ดอกแต่ว่าช่วงนี้ก็สิ จังซี่แหละครับผมลำบาก หาอยู่หากินมันแรง มันมันมันแรง ปลามันกำลัง น้อยๆอยู่ ฮะขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผม ขออภัยอีหลีครับ คลิปนี้ประมาณเลย เมื่อคืนได้ปลาเข็งตัวเดียว แต่ก็สิลงในเมืองคือเก่าแล้วครับผม ให้พี่น้องเมืองบรรยากาศ มือได้มือบ่ได้ อย่าว่ากันเด้อครับผม ธรรมดาแล้วครับหาอยู่หากิน มือหมานกะ พอได้กินอยู่ น่าสิรุดตัวหนึ่งครับ อยู่แถวๆนี้แหละ เบ็ดจังว่า พันกันหมด เป็นปลาดุกล่ะครับคือ ไปครับคลิปต่อไปเดี๋ยวสิไปหาใส่ เบ็ดปลาไหลดอกพี่น้อง ใส่เบ็ดโฟม บ่คือครับมื้อนี้ ขออภัยอีหลี บ่หมาน ยามคืนก็ได้ปลาเข็งได้ป่นเดียว บ่คุ้มค่าก้นเหยื่อเมื่อย บ่คุ้มค่าน้ำมันรถมาไกลหรอก ไปเจอกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้องหาใส่ปลาไหลดีกว่า ขอบคุณหลายๆครับผม พ่อใหญ่เราหาใส่น้ำสางเมื่อกี้ ใส่น้ำสางคน อันใดปลาไหล ใส่อีจู ขอบคุณหลายๆครับ